cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์วัดค่าแสง อุณหภูมิและความชื้น Lux ภายนอกติดผนัง RS485 วัดค่าสูงสุด 0 ถึง 65,535 Lux รุ่น PR-3002-GZTH นะครับ โอเคครับเราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino เซ็นเซอร์วัดค่าแสง อุณหภูมิ และความชื้น Lux ภายนอกติดผนัง RS485 วัดค่าสูงสุด 0 ถึง 65,535 Lux รุ่น PR-3002-GZTH นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์อยู่หนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ลูกศรอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วเลือกมาที่เมนู แสดงในโฟลเดอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ทำการเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะได้ไฟล์หนึ่งไฟล์นะครับซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มานะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่ต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ไว้ในเครื่องก่อนนะครับทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมาแบบนี้ ให้ผู้ใช้งานนะครับทำการ copy โฟลเดอร์ทั้งหมดนี้นะครับ ไปไว้ใน document นะครับจะเป็น copy หรือ cut ก็ได้ครับแล้วนำไปไว้ใน document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ libraries เมื่อทำการเข้ามาในโฟลเดอร์ libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการกด paste นะครับเพื่อทำการวางโฟลเดอร์ libraries นั้นลงไปนั่นเองครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะครับจนถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อต้องการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้วขั้นตอนต่อมาก็ให้ผู้ใช้งานนะครับทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่อยู่ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 ก็เลือกเป็น Arduino UNO นะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อการกดเข้าไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้แบบนี้ครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 4,800 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor นะครับ จะแสดงค่าอุณหภูมิ ความชื้น และค่าความเข้มของแสงขึ้นมานะครับ ซึ่งค่านี้จะตรงกับค่าที่แสดงขึ้นมาใน หน้าจอ OLED ที่ทำการเชื่อมต่อไว้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนการทดสอบนะครับ โดยทางเราทำการทดสอบเรื่องแสงก่อนนะครับ สำหรับการทดสอบขั้นแรกนะครับทางเราใช้กระดาษนะครับกระดาษ A4 ธรรมดาแบบนี้บังนะครับบังเซ็นเซอร์แสงอยู่ด้านบนบังแสงที่ตกกระทบกับมัน จะเห็นได้ว่าเมื่อทำการใช้กระดาษนะครับบังแสงที่ตกกระทบกับตัวเซ็นเซอร์แล้ว ค่าความเข้มของแสงนะครับจะลดลงอย่างมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 309 Lux นะครับตอนนี้ก็ 317 โดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุที่บังแสงนั้นมีการบังแสงได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทางเราจะทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มค่าแสงนะครับ โดยการใช้ แสงแฟลชนะฮะแสงแฟลชจาก นะฮะกล้องโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับทำการส่องไปยังตัวเซ็นเซอร์ได้เลย จะเห็นได้ว่าค่าแสงนะครับจะมี ค่าเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับเมื่อกี้ถึงหลักหมื่นเลย ถึงไหม โอเคครับก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 9,000 12,000 นะฮะโดยประมาณโดยค่าสูงสุดก็ตามหัวข้อเลยนะครับก็คือ 65,535 Lux นั่นคือค่าสูงสุดของมันนะครับที่สามารถวัดได้ ต่อมาทางเราจะทำการทดสอบเรื่องอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โดยขั้นตอนการทดสอบของเรานะครับจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าลมร้อนไปยังตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงนี้ครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนั่นเอง จะเห็นได้ว่าค่าอุณหภูมินะครับจะเพิ่มขึ้น และค่าความชื้นก็จะลดลงนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวเซ็นเซอร์ไว้แบบนี้ในสภาพอากาศสภาพแวดล้อมปกติ ตัวค่าอุณหภูมิและความชื้นก็จะค่อยๆกลับไปเป็นปกติตามเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ